ก็เลือกซัก ถ้าเกิดใช้ Hot เอ็กซ์ ที เหรออ่ะนะครับ เปิด Hot เอ็กซ์ ที ของโรงพยาบาลมานะครับ ผมดึงซิปึ๊บตุ่มไม่ให้ดึงแล้วเกินหมื่นถูกปะแต่ผมถ้าจะผมจะดึงของรพสตนะนะครับ ผมอ่ะผมซัดหนึ่งปีงบประมาณเลยไหมตั้งแต่หนึ่งมกราปีแล้วจนถึงหนึ่งมกรานี้เลย เกินนะครับ ผมยังไงก็ดึงได้ เกินหมื่นแน่นอน ผมถอยหลังไปเลยครับหนึ่งมกรานี่แม้กระทั่งปฏิทงปฏิทินปุ่มกดกูลอก Hot เอ็กซ์ ที หมดเลยนะ ผมต้องทำให้ user รู้สึกว่าจะใช้ Hot เอ็กซ์ ที ตัวเก่าหรือ เอ็กซ์ ที อะไรปุ่มกดทุกอย่างต้องเป็นอันเดิมนะครับ ผมเออนะครับปึ๊บปึ๊บอ่ะมกราหกแปดหนึ่งมกราหกแปดจนถึงวินาทีนี้เลยไหมวินาทีนี้เลยก็ today เลยปึ๊บแล้วก็กดค้นหา นี่ค่ะเกินหมื่นผมดึงให้ได้ แสดงจะดึงห้าปีย้อนหลังแสนคนก็ดึงได้ อยากรู้ยอด พี เอ็ม รายใหม่ก็ดึงได้ เพราะดึงครอบหลังไปห้าปีเอ่ยอะไรเอ่ยถูกปะดึงปีต่อปีได้ อยากได้ยอดอะไรดึงได้นะครับผมอ่านะครับ ของโรงพยาบาลดึง